ตามรายงานล่าสุดจากเปโดร ซาปาเวดานะครับกูรูทางด้านฟุตบอลของโปรตุเกสนะครับก็แสดงความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลคว้าตัวโรเบน อโมริมมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับสำหรับโรเบน อโมริมครับผู้จัดการทีมของทาง Sporting Lisbon คว้าแชมป์ลีกมาได้ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีสถิติพาทีมชนะถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ในตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลต้องการตัวของอโมริมมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมต่อจากเจอร์เก้นคล็อปครับที่จะอำลาสโมสรไปในช่วงหลังจากจบซีซั่นแล้วก็ดูเหมือนว่าความหวังในตอนนี้ใกล้ความจริงเข้าไปอีกนะครับกูรูท่านนี้เปิดเผยว่าในตอนนี้ไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ฝ่ายฟุตบอลของทีมรู้สึกมั่นใจว่าจะสามารถตกลงดีลกับโรเบน อโมริมได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับโดยตัวของผู้จัดการทีมรายนี้ก็เป็นที่สนใจของหลายๆทีมนะแล้วก็เปิดกว้างกับการไปคุมทัพทีมที่ใหญ่กว่านี้ในอนาคตนะครับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็อีกหลายทีมที่เคยมีข่าวนอกจากนี้ครับมีการรายงานเพิ่มเติมว่าตอนนี้การเจรจาต่อรองระหว่างทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้มีการเริ่มต้นขึ้นเลยนะครับแต่คาดว่าจะมีการเจรจากันอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้าและน่าจะมีการบรรลุข้อตกลงกับทีมงานของอโมริมได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ตามการคาดการณ์ครับข้อเสนอแรกที่เริ่มก็คือการมอบสัญญาระยะยาว สาม ปี แล้วก็มีออปชั่นต่ออีก หนึ่ง ปีด้วยกัน ซึ่งเชื่อได้ว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาในการพูดคุยกันรวมไปถึงเม็ดเงินค่าจ้างที่ลิเวอร์พูลประเคนค่าเหนื่อยให้นะครับนะทางฝั่งของวิกเตอร์เคียวเคเรสนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของทาง Sporting Lisbon ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังมีการระบุว่าตัวแทนของเกียวเคเรสมีการพูดคุยกับลิสบอนต้นสังกัดถึงความเป็นไปได้ในการย้ายออกจากทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการทำไป สามสิบหก ประตูแล้วก็ สิบห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบสอง เกมทุกรายการช่วยทีมไล่ล่าแชมป์ในลีกแล้วก็บอลถ้วยอยู่ในขณะนี้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นดังกล่าวครับทำให้ศูนย์หน้ารายนี้ตกเป็นข่าวกับหลายทีมชั้นนำในยุโรปทั้งอาร์เซนอล เชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉพาะในอังกฤษนะฮะแต่จริงๆแล้วมีอีกหลายๆลีกที่สนใจตามการเปิดเผยจากโรมาโนมีการระบุออกมานะครับว่าตัวแทนของเกียวเคเรสเริ่มมีการเจรจากับทางต้นสังกัดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ศูนย์หน้ารายนี้จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับเกียวเคเรสเคยอยู่กับทางไบรตันมาก่อนแต่ก็ไม่เคยได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยส่วนใหญ่ก็ได้รับโอกาสบางครั้งบางคราวในโปรแกรมบอลถ้วยนะครับนอกจากนี้ยังเคยลงเล่นให้กับโคเวนทรีทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนทางลิสบอนเนี่ยไปดึงตัวเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็ฟอร์มแรงแบบต่อเนื่องนะครับทางฝั่งของเชลซีกันบ้างนะครับตามรายงานล่าสุดสโมสรเชลซี ยังมีเรื่องของความต้องการเกี่ยวกับศูนย์หน้าที่มีความสูงใหญ่แข็งแกร่งเก็บบอลดีจบสกอร์คมอายุยังน้อยนะครับซึ่งตอนนี้รายชื่อล่าสุดยกให้เป็นอาเต็มดอบบิกนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของคีโรนาทีมจากลีกสเปนที่เชื่อได้ว่าตอนนี้อยู่ในลิสต์รายชื่อของเชลซีเรียบร้อยแล้วนะครับตามรายงานจากกิฟมี่สปอร์ตครับมีการระบุออกมาครับว่าเดิมทีเชลซีมีการวางตัวโอซิมเฮนศูนย์หน้าของนาโปลีเอาไว้เป็น choice เรื่องของการดึงศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามานะครับแต่เชลซีก็ต้องเจอกับคู่แข่งอย่างเปเชที่สนใจเหมือนกันแล้วก็ค่าตัวก็มหาศาลด้วยนะครับร้อยกว่าล้านปอนด์ทำให้มันก็เป็นเรื่องยากพอสมควรในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้สถานการณ์ดังกล่าวครับเชลซีก็ต้องมีการมองเป้าหมายอื่นๆเป็นตัวเลือกสำรองกันเอาไว้นะครับแล้วก็มาลงเอยที่อาเต็มดอบบิกนี่แหละที่น่าสนใจนะครับมีความสูงใหญ่ความเร็วเก็บบอลได้ดีมีกลิ่นที่ดีเล่นบอลฉลาดพอตัวถนัดเท้าซ้ายแล้วก็สามารถทางออกด้านซ้ายเพื่อลากตัดเข้าในเข้าขวาแล้วก็ยิงได้นะครับผลงานในช่วงฤดูกาลนี้ของดอบบิกก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ สิบเจ็ด ประตู เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสาม นัดนะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินโดยการประเมินกันออกมาเนี่ยเกี่ยวกับค่าตัวนะน่าจะไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ได้ในตอนนี้นะครับก็มีความเป็นไปได้ครับที่เชลซีจะมีการเดินหน้าคว้าตัวศูนย์หน้ารายใหม่โดยที่เป้าหมายก็ยังเป็นโอซิมเฮนอยู่เบอร์แรกนะครับเบอร์สองเป็นดอบบิกเบอร์ต่อมาก็อาจจะเป็นในรายของอีวานโทนี่ที่เคยมีข่าวมาก่อนหน้านั้นครับแต่ก่อนที่เชลซีจะไปซื้อก็ต้องมีการปล่อยนักเตะบางรายออกจากทีมเพื่อจัดการบัญชี balance ทางด้านการเงินภายในสโมสรเสียก่อนนะครับ